วันนี้วันที่28มีนาคม2568เป็นวันที่85ที่ข้าพเจ้านางจุไัรัตน์พิบูลเวทขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยบูชาแด่กูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของพระเจ้าตรงตั้งมั่นมีสติรละลึกได้มีสมาธิจ,จดจ่อในอาคาัคระพยยัยชนะในบทสวดอย่าต่อเนื่องด้วยเถิ หนึ่งบทส์สวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเวสุอัตตาคัจฉันตุเทวตาสัทธรงมูนีหลายชั้สุนันตุสักขะโมขะทางสเกกเมจลุเปคิริสิขารัตเตจันตริเควิมาเนติเอลเทจักขามีตาโรวนาคะหเนเคหาวัตถุไมหิเขตเตภูมาจะยนตุเทวาชราธราวิสเมยักขันคัตยักขะขันทพนาคาทิถันตาสันสิเกยังมุนีวราวาจนังสาทะโวเมสุนันตุ ธรรมะสวนาการโออิยามพระทันตาธรรมะสวนาการโออิยามพระทันตาธรรมะสวนาการโออิยามพระทันตาสองบทบูชาพระรัตนตายอิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสกาเรนะธรรมังอภิปูชยามาอิมินาสกาเรนะสังขังอภิปูชยามาสามบทกราบพระรัตนตายอรังสัมมาสัมพุโตปการวาพุทธังปการวันตังพิวาเทมีสวากาโตปการวตาธรมโมธรรมังนอมัสสามิสุปฏิปันโนปการวโตสาวกะสังโฆสังขังนัมามิ สี่บส่วนนามัสการสิทธิคาถานโมอตสภะควะโตระโตสัมมาสัมพุสสะนโมตตสัะควะโตระโตสัมมาสัมพุทตสะนโมตัสภะควะโตระโตสัมมาสัมพุทธตสะ

एतेन सच्चोचेन सोधिमे होतो स तथा नतिमे सलाना अन्य संकोमे सलाना वरंग एतेन सच्चोचेन सोधिमे होतो स तथा 7 पुठानुसति इति विसो भगवानां समासमुतो विचचारना सम्पन्नो सुगतो डो कवितु अनुतरो परे सदा मजावती स तथा तेव मनोसानां तो

บทรัตนาสูรยานิถัพพุตานิสมากัตานิภูมานิวายานิวาอันตาริกเขสเพวะพุตัสมะนาภวันตุอัถวปิสกัจจัสุนันตุภาสิตังตัสสมาหิพุตานิสาเมทะสัพเพเมตังกะโรธมานุสิยาปัชายาธิวาจารโตจหารันติเยภริงตัสสมาหิเนรคัตะอปปะมัตตายังกินชีวิตตังอิทะวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปณีตังณโนสัมังอธิตะถาคตะ คะเตนะปิทัมปิพุเทระตรังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุก่ยังวิลาคางังอมาตังปณิตังยะทัชคาสกยะมุนี สมาหิโตนะเตน,มมนะธรรมเณนะสมัธิกินจีอิธรรมปีธรรมเรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุยมพุทธเสพโถปริวันนีสุจริงสมาธินะมานันตริกัญญามาหุสมาธินาเตนะสมโมนะวิชติอิธรรมปีธรรมเรัตนังปนีตังเอเตนะสะเจนะสุวัติโหต,ตุเ,เ,ตเยปุคลาอัตตสตังปสัสสธาจัตตาริเอเตานิยุคานิโหติ เตทะขีเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาพราณีอิธรมปีสังเขรัตนังปณิตังเอเตนสัสเจนะสุวติโหตุเยสุปายุตตามะนสาทัพเห็นะนิกามิโนโคตมะสาสนำหิเตปฏิปตาอมตังวิขคยะหรัตตามุตา นิพพุทิงพุนชะมานาอิธรรมปิสังเขรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุยาทินทักขีโรปะถวิงสิโตศิยาจตุพิวาเตวิอสัมปกรรมปิโยตถูปมังสปุริสังวัามิโยอริยสสจานิเอกเอเวจปัสสติอิธรรมปิสังเขรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุ เยอาลียสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุธาสิตานิกินจับกิเตหนติปุษัปมัตตานะเตโระวังอัฏฐมะมาทิยันติธทรมปิสังเขรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุสาวัสสะทัศนาสัมปทายตยัสะตัยสุธรรมาชิตาพะวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจิตตัมจัก สีลพตังวาปิยะทัตติกินจิจตูหาาเยหิจะวิปะมุตโตฉะจาพิธานานิอภพโภกาตุงอิธรรมปิสังเครตนังปณีตังเอเตนัสเจนะสวัติโหตุกินจาปิโสกมังกโรติปาปกังกายเยนะว่าจายุทาเจตสาวาอภพโภโสตสสะปฏิชัตถะไายะอภพผตาทิธาปัสสะ พุตตาอิธมปิสังเครัตนางปณีตังเอเตนะสเจนะสูวัติโหตุวนาปะคุมเพยทาพุสิตะเคคิมหานมาเสปธรรมะเสมิงคิมเหตถูปะมังธรรมวรังอเทสยนิพานะคามิงปะระมังหิตายอิธมบิพุเทราตนางปณีตังเอเตนะสเจนะสูวัติโหตุวโรวรัญยุวารโทวราโรอนุตตโร ธรรมะวรังอเทสยอิธรรมปิพุทธรัตนางปณิตังเอเตนะสจเจนะสุวัติโหตุกีนังปุระนังนาวังนาติสัมภะวังวิรัตจิตายะติเกภ,าภาาสัสสะภวัตสงเตคีนะพิชาอาวิรุธิฉันทานิพันติทีลายาทายามติโปอิธรรมปิสังเครัตนางปณิตังเอเตนะสจเจนะสุวัติโหตุยานิธัปุตานีสมาคัตานี Pumaniwayaniwa antariketa takatang dewa menusepulsi takputang nama sama suwati hotu. Yani Pumaniwayaniwa antariketa takatang dewa nama sama suwati hotu. Yani วายานิวาอันตริเคตถาคตังเทวมนุสปูจิตังสังขังนามาสมาสุวัติโหตุสิบเอ็ดอาตานาติยาปริบทย่อดสภพรโรคาวินิมุตโตสัพัสันตาปวัจิตโตสัพภเวรามติกันโตนิพุโตจตุวังภาวะสปิติโยวิวัชันตุสภารโอควินาสตุมาเตปวัภาวัฏวันตารายุสุขีทิคายุโกภาวะอภิวาทานาสิเลสนิจังอุทาปจายโนจตารโอธรรมาวัตติอายุวันโนสุขังภะรัง สิบสองบทอาทิตตปริยายสูตรเอวันเมสุตังเอกังสมยังภควาคยายังวิหารติคย่าสีเสสัททิงพิคุสหเสนะตัตตะโคภควาพิคุวะมันเตสิสัพพังพิคเวอาทิตตังกินจัะพิคเวสัพพังอาทิตตังจะคุพิคเวอาทิตตังรูป้าอาทิตตังจักขุวินานะอาทิตตังจักขุสัมปัสัวทิตโตยังปีทางจักขุสัมปัสัปปเจยะอุปจติเวทายตังสุขังวะตุกังวะตุกงมาสุขังวะตัมปีอาทิตตังเกณะอาทิตตังอาทิตตังลักขะกินาโตสักินาโมขะกินาอาทิตตังชาเจละ Jalak mara nena soki, beri dewi duki, domana sehi, upaya sehi, atitan diwatami, sotang atitan, sotang atitan, sotang winyana atitan, sotang sobat-sotatito, yambitan sotang sobat-sobat, ตัมเปอทิตังเกนะอทิตังอทิตังลกากินโตสกินาโมหกินาอทิตังจริยจารมารณีนะสโเกยปริเทเวอิตุเกอิโตมนัสสหิุปายะไซอทิตติวทามิคานาอทิตังคันดาอทิตังคานวิญญาณอทิตังคานสัมปัสสวะอทิโตยัมมีนังคานสัมปัสสปัจเยอุปจติเวทายิตัง

Kaayoitobabapaita kaya winyan na nga ditang kaya samhawato yang bitang kaya sam-sah jaya upa jati wedaang suka watukgang watuk suuka ditang ke na ditang a marane nasoke baridekk wei duke do manase upaya see મનહો અધિ તોહો થમ આધિતા વિના ના મનુ સમાસો આધિ તો યમ ભી તા મન ઉમભસ ભી વે તા એ તંગવાુ ખંવાુ કં ખંભે અ તંગે નાંગ અતિ તંગ લાખ કિના તો સી ના તંગી ચરા મરા સો એ તો મનસઈભ અધિ તી વા એ વાંપ સંખી કહે સુ અરે આ સા વા ચખુ સી પીની પિંદતીપે શું પીની પિંદતી iane pini pinati jago semse pini pinati yang pinang sagussamp Jaya up suka kamma su tapi semingi pinati sota seming pini pinati sati pinati sotae pinipinati sotasse pini pinati sota yang birang sotassampya up jatitan sukauh kamma sukai કાનાસ મિંગ પીની ફી નહીં પીની ફી ની કાનાવીને પીની ફી નીન સંભે પીની ફીનદે એમ વિના સંભ સભા જૈયા ઉભા જતી વેરા એ રોવા જોવા પીની ફી નદી પી ફી રસુ પીની ફી નદીની પીની ફી નહી સંભસે પીની ફીનત એમ વિર જુવાંભ સભા જ ઉભાઇ વેરાવાુકામાંગવવા દસ મિંગ પી ફી નહીં

มนาสมิงปีนิพินนาติธมเมสุปีนิพินนาติแมนโนวินญาเนปีนิพินนาติแมโนสัมปัสเซปีนิพินนาติยามพิทังมโนสัมปัสปัจจชียอุปจติเวทายีตังสุขังวะทุขังวะทุขามาสุขังวะตัสมิงปีนิพินนาติปนิพินนางเวลาจติวิลาขาวิมุตจติวิมุตตัสมิงวิมุตตมิติยานังโหติขีนาจติบุสิตังปัมมะจเรียงกตังการณียังยาปรังอิทตายาติปชานาติติอิทมาโวจักภควาอัตตมะนาเตปิคูภควาโตภาสิตังอิ อภิน <ım Laser> like ันต like like ุงิจมาสมินจปานาเวยากาลนัสสมิมขัญญามาเนตัสสาปิคุสหัสสสะอนุปาทายาอัสเวจิตานิวิมุตติสุติสิบสามบทอนัตตลักขณสุตังเอวเมสุตังเอกังสมิยังภควาภาลนัสียังวิหารติอิสิปัตเนียคาทายาตตะโคภควาปัญจวัคคีภิกขุอะมันมาเตสีรุปังภิกขเวอนัตตาลุปัญจิทังภิกขเวอัตตาอภวิสานียิทังลุปังอภะไดยะสังวัตยาลาภิตาจารุเปวังเมลุปังมาโหตุ รูปป bueno, ังหัวตัวเอวังเม่รูปังมาหัวสีติยจะสามารถจับคบิคเวรูปังอนัตตาต่สมารูปังอภัยใดยะสังวัตถุนิจาราปติรูปเอวังเม่รูปั้งหัตุเอวังเม่รูปังมาหัวสีติเวทนาอนัตตาหรือเวทนาใจทางไปคเวอัตตาอภัยวิสาในทางเวทนาอภัยใดยะสังวัตยาลาเพตจะเวทนา ยาเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสิติยะสมาจักรภิกเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอภะไดยะสงวตตินาจารปติเวทนายาเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสิติสัญญาอนัตตาสัญญาใะยีทังภิกขเวอัตตาอภาวิสนายีทังสัญญาอภะไดยะสงว์ตัยาลาเพิาจัดสัญญายาเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสิติยะสมาจักรภิกเวสัญญาอนัตตาสัตสมมาสัญญาอภะไดยะสงวตตินาจารปติสัญญา อายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาเอาโหสิติสังขาราอนัตตาสังขาราใจทั้งปิกาเวอตาอภาวินสังสุนายใทั้งสังขาราอาภาทายะสร้างวัดเตยุงลาเพธาจัดสังขารีสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาไอเฮสุนตีสัมมาจักรปิกาเวสังขาราอนัตตาตัสมัตสังขาราอาภาทายะสร้างวัดตันตินาจาราปฏิสังขารีสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาไอเฮสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจอิทังภิกขเวอัตตาอภาวิสสนายิทังวิญญาณอภาทายะสังวตยาราภะระจะวิญญาณิเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสิติยะสมาจจกโภภิกขเวอนัตตาตัสสะวิญญาณอภารายะสังวตตินะจาราปะติวิญญาณิเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสิติ ว่าอนิจจังว่าเตอนิจจังพันเตยมนานิจังทุกขังว่าตังสุขังว่าติทุกขังพันเตยมนานิจังทุกขังวิปารินามธรรมังกังลังโนตังสมณุปัสสิตุเหตังมมาเอโสหัมมาสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกินมัญญาตปิกเวเวทนานิจาวะอนิจาวะเตนิจัปันเตยมนานิจังทุกขังว่าตังสุขังว่าติทุกขังพันเตยมนานิจังทุกขัง <laughs> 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 tangin manya tapi kawe sanya ni jawa ni jawa te ni japand yamana ni changdu kang watang su kang watitu kang pante yamana ni changdu kang viparinama dhammangalang nutang ni jawa ni jawa te ni japand yamana ni changdu kang su kang watitu kang pante yamana ni changdu kang nutang samanu pasitu eso eso me ni tang

ตังวายันดุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมามาเนโสหะมัสมีนะเมโสหะตติเอวะเมตังยะราพุตังสมะปัญญายาทะตะพังยา迦จิเวทนาทิตนาคาตะปจจุปนาจตตวะปิตตวโอราลิกังวสุขุมังวหินนาวะปนิตตวะยาทุเรสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมามา เนโสหามัสมีนะเมสโวหตติเอวะเมตังยทาพุตังสมะพัญญายาทัตพังยาการจุสัญญาติตานาคตาปจจุปปนาจตวะปิตวะโอรลิกังวสุกุมาวะหินาวะเปนิตาวายาทุเรสันติเกวะสัพพาสัญญาเนตังมามะเนโสหามัสมีนะเมสโวหตติเอวะเมตังยทาพุตังสมะพัญญายาทัดปัง เยเกติ kata อตีตานากตะปัจจุบันาอจัตตวาปิฏตวาโอราลีกังวสุคุมาวะอินาวาปะนิตวายะตุเรยะตุเรสัตติเกวะสัพเพสังขาราเนตังมัมมะนะอิโสหัมมาสมินะเมสวาตัตติเอวะเมตังยะราปุตังสัมปะยายะทะทังยังกินเจวินญาณัง dule sendi kewa sa pang wenek winyanang netang mamaeso masaminamesohat tadiati iwa metanggi rautang sama pejaya tetap pang iwang pasang pikawe utawa Arya sawwa Pol giisming bindipinati

ภิกคูน่งอนุปาทายาอาสะเวหิจิตตานิวีมุจิงสูติ <c oughs>